ากษัตริย์ ให้วัฒนาสถาพร
ความทรงจำในวัยเด็กของฉัน ฉันจำได้ ฉันอยู่ที่โรงพยาบาล มีคุณหมอ มีการตรวจ
บิดรมารดา
ฉันเป็นเด็กผิดปกติ
ทรงบริบูรณ์ด้วยพระเกษม
คุณหมอพยายามรักษาฉัน
พระวรกายและพระราชหฤทัย
พ่อแม่พยายามอธิบายให้ฉันฟัง
พระกำลัง ที่จะทรงนำพาราชอาณาจักรไทย
ว่าฉันเป็นอะไร
ให้ประสบความสุข
ทำไมฉันถึงแตกต่างจากคนอื่น
สารยิ่งยิ่งขึ้นไป สมดังราชประสงค์ท่านทั้งหลาย
คุณหมอบอก พ่อกับแม่ว่า คุณหมอรักษาฉันไม่ได้
ขออนุภาพ
เขาบอกว่า
พระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยา
ฉันไม่มีทาง เป็นเหมือนเด็กคนอื่น
ที่ทรงบำเพ็ญไว้ด้วยดี จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตร
เมื่อฉันโตขึ้นอีกหน่อย
พระราชกุมารเจ้า
ฉันก็เริ่มเข้าใจว่าฉันผิดปกติยังไง
ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
ฉันเห็นเด็กคนอื่นมีความสุข
พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
เศร้า โกรธ
ให้ทรงพระเจริญ
แต่ว่าฉันไม่รู้สึกอะไรอย่างนั้นเลย
ด้วย พิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญ
ฉันรู้สึก
ของชน
แค่ว่างเปล่า
ไทย
ช่องว่าง ตัวตนที่ไม่เติมเต็ม คุณพ่อ พยายามจะรักษาฉัน แต่คุณแม่ไม่เหมือนกับคุณพ่อ เธอไม่กังวลเรื่องนั้นเท่าไหร่ เธอบอกว่า หนูเหมือนแม่เลย สักวันหนึ่งจะต้องมีคนหนึ่งที่เป็นคนวิเศษ แต่คุณพ่อไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ คุณพ่ออยากให้ฉันเป็นเด็กธรรมดาทั่วไป เขาพยายามให้ฉันมีความสุข แต่ว่า ไม่ได้ผล ฉันไม่เคยรู้สึกมีความสุขเลย แต่ว่าฉันสงสาร ผู้ชายผู้แสนเศร้าคนนี้ ฉันไม่อยากให้คุณพ่อเป็นกังวลเกินไป ฉันเลยพยายามทำตัวเหมือนเด็กคนอื่น ฉันแกล้งทำตัวเป็นปกติ ให้คุณพ่อมีความสุข ให้ครอบครัวมีความสุข แต่ว่า ฉันคิดว่าจริงๆแล้วเขาก็รู้ว่าฉันแค่เสแสร้ง ที่โรงเรียน คนอื่นไม่ต้อนรับฉัน เขารังแกฉัน เพราะฉันเป็นตัวประหลาด มันเลวร้าย แล้วฉันก็รู้ตัวว่าจะเข้ากับคนอื่นได้ ต้องทำตัวให้เหมือนคนอื่น ฉันเริ่มเสแสร้ง
โทรศัพท์ไม่ได้ใช้แล้วเหรอ
ทำตัวปกติ ไม่มีใครรังแกฉันอีก และฉันก็เรียนรู้ว่าการเสแสร้งง่ายกว่า ฉันเสแสร้งทำเป็นคนปกติตลอดทั้งวันทุกวัน เพื่อให้มีเพื่อน เสแสร้งเพื่อทำนู่นทำนี่ แต่ว่าทุกอย่าง เป็นเพียงแค่สิ่งจอมปลอม ฉันไม่รู้สึกอะไรเลย สิ่งเดียวที่รู้สึกคือความว่างเปล่า เมื่อฉันเติบโตขึ้น ฉันก็ไม่พอใจในสิ่งที่เป็น ฉันอยากเหมือนคนอื่น ฉันอยากมีความสุข ฉันอยากเศร้า ฉันเลยพยายามทำทุกอย่างที่ให้รู้สึกผิด ละอายใจ เศร้า ฉันอยากรู้สึกอะไรบางอย่าง อะไรก็ได้ แต่ว่าไม่ได้ผล ไม่ว่าฉันจะทำอย่างไร ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม ฉันก็ไม่รู้สึกอะไรเลย คุณแม่แนะนำฉันว่า สักวันหนึ่ง ฉันจะพบกับใครสักคนที่เป็นคนวิเศษมาเติมเต็มฉัน ฉันคิดเกี่ยวกับคำนี้ซ้ำไปซ้ำมา นี่คือเหตุผลที่ฉันจะมีชีวิตอยู่ ใครสักคนที่จะช่วยฉัน รักษาฉัน เติมเต็มฉัน และวันหนึ่ง
ทรงได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยจากสมเด็จพระบรมชนกนาถ ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์
Yeah.
และโดยเสด็จไปทรงงานในพื้นที่ต่างๆกว่า 44 ปี เมื่อเสด็จขึ้นทรงราชในฐานะพระประมุขของชาติ
นะ
ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทแห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา ทรงปกแผ่พระบารมี เพื่อให้ชาวไทยอยู่ดีมีสุขอย่างถ้วนหน้า อาทิ ทรงสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประมุขแห่งสงฆ์
นะ
เพื่อดูแลและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มั่นคง และเป็นที่พึ่งทางใจของพุทธศาสนิกชน
แม่ครับ
พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
อาหาร
อ๋อ
พุทธศักราช 2560 ทรงปลูกฝังให้ชาวไทยยึดมั่นในความ
ไข่ดาว
พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะ
ดีงามสุจริตเที่ยงตรง ทั้งหน้าที่การงานและการ
มันกลายเป็นชุดนอน
ฉันเจอแล้ว
ดำรงชีวิต ทรงปลูกฝังให้ปฏิบัติธรรมสวดมนต์
ฉันจะต้องไม่เสียเขาไป
กินนมเปล่า
สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย
ฉันต้องปกป้องเขา
นม
นมเปรี้ยวอ่ะ
ฉันต้องทำให้เขา
เอา
ศาสนา
แต่ว่านมจืด
ด้วยทรงเป็น
เป็นของฉัน
ธรรมราช
นมเปรี้ยว
และทรงเป็นอัครศาส
ฉันจะไม่ให้ใครมาเอาตัวเขาไป
ไปเอาเข้าตู้เย็นกิน
โดยทรงทนุบำรุงอุปถัมภ์ศาสนา
เปรี้ยวไหม
ไปหา
ทั้งปวง
ฉันต้องการเขา
มาไป
มาสิแม่
พระราชทานทุนการศึกษา
แม่ปวดหลังเดี๋ยวพี่ไปเอาให้
เขาคือทุกอย่าง
แก่เด็กและเยาวชน โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์
ทุกอย่าง ไม่ว่าจะต้องสังเวยอะไรก็ตาม
ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
ใครก็ตาม
มอบถุงยังชีพพระราชทาน พร้อมกับแจกธนบัตร
เอ้ย
เขา
ใจ
ต้องเป็นของฉัน
เป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยอย่างยิ่ง ทรงเตรียมการป้องกันความเดือดร้อนจากภัยน้ำท่วมในกรุงเทพมหานคร ด้วยการจัดข้าราชบริพารรวมจิตอาสาลอกคูคลองที่ตื้นเขิน เปิดทางน้ำให้ไหลสะดวกมี